แสงรังสีทั้ง7สวัสดีฉันเทวทูตกาเบรียล ฉันนำประจุ และพลังแห่งพลังงาน ออกมาจากจักรวาล การสั่นสะเทือนนี้เรียกว่าโครงการ Overwriting เป็นแม่น้ำแห่งแสง ที่ไหลเข้าสู่โลก และทั่วทั้งจักรวาลของผู้สร้าง มันยึดติดอยู่ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด และกระตุ้นปัญญา ภูมิปัญญา บางอย่างนั้นเก่าแก่ และคุ้นเคย ในขณะที่ภูมิปัญญาอื่นนั้นใหม่ และนอนนิ่ง การกระตุ้นปัญญาภายในเซลล์ของคุณ กำลังสร้างการชำระล้างอย่างล้ำลึก และจุดประกายการตรัสรู้ในตัวคุณ ดังนั้นคุณมี และจะได้รับความรู้ ความเข้าใจ และความทรงจำที่จำเป็น เพื่อนำทางผ่านความเป็นจริง และการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณ ในเวลานี้ สิ่งสำคัญในเวลานี้ ที่คุณถามคำถาม ที่คุณอยากได้คำตอบมาโดยตลอด ในขณะที่สายน้ำแห่งแสงสว่างไหลผ่าน คำตอบก็กระตุ้นจากภายในตัวคุณ คำถามในช่วงเวลา แห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นี้ เปรียบเสมือนความตั้งใจ มันดึงดูด กระตุ้นพลังงาน และปัญญา ที่จำเป็นที่สุดในการเป็นตัวเป็นตนภายในตัวคุณ และเพื่อให้คุณมีสติสัมปชัญญะ ในเวลานี้ เมื่อแสงส่องผ่าน จะเกิดการเลื่อนลอยขึ้น ซึ่งเรียกว่าสีรุ้ง สีรุ้งคือรังสี แห่งแสง ที่แผ่ขยายจากผู้สร้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รังสีแห่งแสง 1 ถึง 7 ดวง ซึ่งแต่ละดวงล้วนเป็นการแสดงออกถึงผู้สร้าง สิ่งเหล่านี้ไหลออกมาเป็นกลุ่ม เพื่อเอิบอาบผ่านตัวคุณ และเป็นตัวเป็นตนภายในตัวคุณ ผู้สร้างกำลังส่ง แสงรังสีทั้ง7ที่รู้จักกันในชื่อ แสงรังสีทั้ง7เพื่อสนับสนุนการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ของคุณ กับผู้สร้าง ตัวอย่างเช่น รังสีแห่งแสงที่หนึ่ง สนับสนุนพลังและเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้สร้าง คุณอาจต้องใช้ในกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ เพื่อเร่งการเติบโตทางวิญญาณของคุณ เจตจำนงจากสวรรค์ และอำนาจอาจจำเป็นต้องแสดงออก สีรุ้งมอบคุณสมบัติของผู้สร้าง ที่จะสนับสนุนการเร่งความเร็วในการยกระดับของคุณ เป็นเวลาที่จะไตร่ตรองว่าคุณต้องการแสดงพระผู้สร้างอย่างไร ตลอดจนคุณลักษณะหรือแง่มุมของพระผู้สร้างที่คุณต้องการจะแสดงออก รังสีแห่งแสงดวงที่สอง มุ่งเน้นไปที่ความรัก ความผูกพัน การแสดงออก และรูปลักษณ์ของความรัก คุณอาจรู้สึกขาดความรักในความเป็นจริงของคุณในขณะนี้ ดังนั้นการปรับให้เข้ากับพลังงานนี้จะสนับสนุน และทำให้ขั้นตอนปัจจุบันของกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณเสร็จสมบูรณ์ รังสีที่3 มุ่งเน้นที่ความชัดเจนทางจิต การควบคุมจิตใจ การควบคุมอัตตา จิตใจ ความคิด และการปรับสิ่งเหล่านี้ให้สอดคล้องกับผู้สร้าง รังสีแห่งแสงดวงที่4 มุ่งเน้นไปที่การแสดงออกของผู้สร้าง ค้นพบวิธีที่สร้างสรรค์ในการแสดงออกถึงผู้สร้าง รังสีแห่งแสงดวงที่5 มุ่งเน้นไปที่การสำรวจจิตวิญญาณ ความเชื่อมโยงของจิตวิญญาณ และการวางรากฐานของศาสตร์แห่งแสง รังสีแห่งแสงดวงที่6 มุ่งเน้นไปที่สัญชาตญาณ ความไว้วางใจ ศรัทธา และความเชื่อของคุณ รังสีแห่งแสงดวงที่7 มุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลง การเชื่อมต่อกับมิติที่สูงขึ้นของตัวตนของคุณ สำรวจตัวตนทางจิตวิญญาณ และตัวตนของจิตวิญญาณของคุณ ด้วยความเข้าใจ การเชื่อมต่อ และความอ่อนไหวอย่างลึกซึ้ง ลองนึกภาพว่า คุณกำลังเลือกซื้อคุณสมบัติที่เหมาะสมกับพระผู้สร้าง ซึ่งจะสร้างความสมบูรณ์ของความเป็นจริงทางวิญญาณในปัจจุบันของคุณ ซึ่งเป็นขั้นตอนของการยกระดับที่คุณกำลังรวบรวม และประสบอยู่ในปัจจุบัน คุณจะจินตนาการ สัมผัส หรือรับรู้อะไร คุณต้องการอะไรเพื่อก้าวไปสู่ขั้นต่อไป ของวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณ เหมาะสมอย่างยิ่ง หากคุณไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร นี่คือที่มาของสีรุ้ง เพราะเมื่อคุณเรียกสีรุ้งจากผู้สร้าง คุณจะสว่างไสวด้วยแสงทั้ง7ดวง ซึ่งหมายความว่า พวกเขาจะให้สอดคล้องกับความเป็นอยู่ของคุณ พวกมันจะไหลผ่านคุณ และจะรวบรวมรังสีแห่งแสงทั้ง7ดวง พร้อมกัน จากนั้นคุณสามารถขอให้วิญญาณ ร่างกาย ทุ่มพลังงาน จากกระและทุกแง่มุมของตัวตนของคุณ ดูดซับแสงสีรุ้งทั้ง7สำหรับทุกสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อทำให้ขั้นตอนของการยกระดับของคุณเสร็จสมบูรณ์ และเร่งความเร็วให้กับจิตวิญญาณของคุณ การเดินทางเพียงแค่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในการทำสมาธิ หรือเวลาที่เงียบสงบ ใช้เวลานานเท่าที่คุณต้องการ เพื่อรวบรวมพลังงานเหล่านี้ โดยเน้นที่การหายใจของคุณ ทุกครั้งที่สูดหายใจเข้า ให้เน้นไปที่การเติมพลังงานเข้าไปในตัวคุณ รู้สึกว่าเติมเต็ม ความเป็นอยู่ และทุ่มพลังงานของคุณ สัมผัสประสบการณ์นี้ได้นานเท่าที่เหมาะสม และรู้สึกว่าจำเป็น แน่นอนกี่ครั้งก็ได้ ตามที่คุณต้องการ สิ่งที่จะเกิดขึ้น คือคุณจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับการดำรงอยู่ของคุณ ในฐานะพระผู้สร้างบนโลก และเป็นการแสดงออกของผู้สร้าง คุณจะกระชับความสัมพันธ์ของคุณกับผู้สร้าง รวมทั้งเพิ่มขีดความสามารถในการแสดงออกของคุณต่อผู้สร้าง เป็นการเสร็จสิ้นราวกับว่าคุณกำลังจัดระเบียบพลังงานของคุณและเตรียมพลังงานของคุณสำหรับขั้นตอนต่อไปของวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ สร้างความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ และอยู่ร่วมกับผู้สร้างภายในตัวคุณ ฉันเทวทูตกาเบรียลรู้สึกว่าสิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในเวลานี้ มันจะนำมาซึ่งรากฐานความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การสนับสนุน กำลังใจ แรงบันดาลใจ และแน่นอนว่าความรู้สึกเชื่อมโยงและเป็นหนึ่งเดียวกัน คุณสามารถเรียกใช้สีรุ้งจากผู้สร้าง เพื่อยึดเข้ากับสถานการณ์ หรือการสร้างสรรค์ ความคิด สิ่งที่คุณแสดงออกมา เช่นภาพวาด หรือประสบการณ์สำหรับผู้อื่น สิ่งปลูกสร้าง หรืออะไรก็ได้ตามความเป็นจริง ถึงเวลาแล้วที่จะสัมผัสความเป็นหนึ่งกับพระผู้สร้าง เพลิดเพลินไปกับสีรุ้งของผู้สร้าง แสงเหนือแสงทั้ง7ในตัวคุณ เราขอขอบคุณ ความรักของฉันอยู่กับคุณชั่วนิรันดร์